ถ้อยคำสำนวนหรือตัวอักษร นะอันนี้ท่านฟังแล้วเดี๋ยวผมพูดให้ฟังท่านก็จะเข้าใจอันนี้ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับกรณีนิติกรรมมีข้อความไม่ชัดแจ้งขัดแย้งกันหรือตีความได้หลายนัยยะนะครับให้พิจารณาถึงเจตนาอันแท้จริงแต่ถ้านิติกรรมนั้นมีข้อความชัดเจนอยู่แล้วนะครับเมื่อชัดเจนอยู่แล้วก็ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องตีความเจตนาอีก นะครับเพราะฉะนั้นแนวปฏิบัติที่นำมาใช้ในการตีความมีอะไรบ้างประการแรกการตีความหาเจตนาอันแท้จริงของคู่กรณีจะต้องพิจารณาสัญญาทั้งฉบับไม่ใช่เฉพาะข้อความตอนใดตอนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ 531/2513 นะครับหรือการตีความเอกสารนั้นถ้าปรากฏว่ามีเอกสารหลายฉบับในการตีความจะต้องพิจารณาสัญญาอันเป็นเอกสารนั้นทุกฉบับนะอันนี้เป็นไปตามฎีกาที่ 37/2484 นะครับอันหนึ่งการตีความเอกสารจะต้องเป็นไปตามความประสงค์ในทางสุจริตโดยพิเคราะห์ถึงปกติประเพณีด้วยตามมาตรา 368 อันนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ 1254/2531 นะครับหรือประการที่ 4 ในการพิจารณาหาเจตนาอันแท้จริงของคู่กรณีในเอกสารนั้นอาจหาได้จากพฤติการที่คู่กรณีได้ปฏิบัติต่อกันได้นะครับอันนี้คำพิพากษาฎีกาที่ 2810/2531 อีกอันหนึ่งในกรณีที่คู่กรณีตกลงกันโดยวาจาไว้อย่างหนึ่งแต่เมื่อทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกลับแตกต่างจากที่ตกลงกันด้วยวาจานั้นเช่นนี้ต้องถือตามที่ปรากฏในลายลักษณ์อักษรนั้นเป็นสำคัญกว่าโดยวาจาอันนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ 57/2500 นะครับแล้วก็ประการสุดท้ายถ้าปรากฏว่าข้อความในสัญญาในเอกสารนั้นไม่ชัดเจนขัดแย้งกันหรือมีกรณีที่เป็นที่สงสัยจนไม่อาจที่หาเจตนาอันแท้จริงของคู่กรณีนั้นได้ศาลอาจรับฟังข้อเท็จจริงอย่างอื่นเช่นการนำสืบพยานบุคคลมาสืบประกอบการตีความเจตนาของคู่กรณีได้อันนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ 89/2510 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องการตีความการแสดงเจตนาเพราะมาตรา 171 นะครับให้เพ่งเล็งถึงเจตนาอันแท้จริงยิ่งกว่าถ้อยคำสำนวนหรือตัวอักษรนะครับอันนี้จะต้องเป็นกรณีที่ข้อความไม่ชัดแจ้งขัดแย้งหรือตีความได้หลายนัยยะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านิติกรรมใดที่มีข้อความชัดเจนอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องตีความแต่ว่าถ้าไม่ชัดเจน ขัดแย้งกันหรือตีความได้หลายนัยยะนะครับก็มีคำพิพากษาฎีกาวางแนวไว้นะครับเช่น จะต้องพิจารณาสัญญาทั้งฉบับนะครับถ้ามีเอกสารหลายฉบับนะครับก็ต้องดูข้อความในสัญญานั้นทุกฉบับนะครับแล้วก็ไม่ดูตอนใดตอนหนึ่งของสัญญาต้องดูสัญญาเนี่ยทั้งฉบับเลยถ้าสัญญามีหลายฉบับก็ต้องตีความเอกสารนั้นทุกฉบับนะครับแล้วก็ ดูปกติประเพณีนะครับแล้วก็ดูพฤติการที่คู่กรณีได้ปฏิบัติต่อกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นวาจาต่างกับลายลักษณ์อักษรก็ต้องถือว่าลายลักษณ์อักษรสำคัญกว่านะครับหรือถ้าเอกสารไม่ชัดเจนก็อาจจะนำพยานเข้าสืบได้อันนี้เป็นไปตามแนวคำพิพากษาฎีกาแต่มันมีกรณีที่การตีความการแสดงเจตนามีกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้นะครับอันแรก กรณีมาตรา 10นะครับบอกว่าเมื่อความข้อใดข้อหนึ่งในเอกสารอาจตีความได้สองนัยยะนัยยะไหนจะให้เป็นผลบังคับได้ให้ถือเอาตามนัยยะนั้นดีกว่าจะถือเอานัยยะที่ไร้ผล นะให้ถือเอานัยยะที่บังคับได้นะครับอันนี้เป็นฎีกาที่ 804/2500 การตีความเอกสารถ้าปรากฏในเอกสารนั้นอาจตีความได้หลายนัยยะแล้วให้ตีความในทางที่มีผลอาจปฏิบัติกันได้หรืออันสามารถที่จะมีผลบังคับกันได้นะประการแรกนะมาตรา 10ต่อไปมาตรา 11 ในกรณีที่มีข้อสงสัยให้ตีความในทางที่เป็นคุณแก่คู่กรณีฝ่ายที่ต้องเสียในมูลหนี้นั้นนะอันนี้ไม่มีอะไรก็ตีความเป็นคุณแก่ฝ่ายที่ต้องเสียอีกอันหนึ่งมาตรา 7อย่าลืมนะมาตรา 7บัญญัติขึ้นใหม่นะท่านเพิ่งแก้เมื่อปี 2564 นี่เองเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยแก่กันจะไม่ใช่ร้อยละ7ครึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นในมาตรา 7 บัญญัติว่าถ้าจะต้องเสียดอกเบี้ยแก่กันและไม่ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้โดยนิติกรรมหรือโดยบทบัญญัติกฎหมายอันชัดแจ้งให้ใช้อัตราร้อยละ3ต่อปีนะครับอัตราตามวรรคหนึ่งอาจปรับเปลี่ยนให้ลดลงหรือเพิ่มขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจของประเทศได้โดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกาโดยปกติให้กระทรวงการคลังพิจารณาทบทวนทุก3ปีให้ใกล้เคียงกับอัตราเฉลี่ยระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกับอัตราดอกเบี้ยเงินให้กู้ยืมของธนาคารพาณิชย์นะครับอันนี้เนี่ยแก้ไขใหม่แล้วนะครับเป็นไปโดยพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์พ.ศ. 2564 นะครับซึ่งมีผลใช้บังคับไปแล้วตั้งแต่ 11 เมษายน 2564 เพราะฉะนั้นจะได้ต้องเสียดอกเบี้ยให้การปัจจุบันนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับให้ถืออัตราร้อยละ3ต่อปีนะฮะต่อไปอีกมาตราหนึ่งมาตรา 12 มาตรา 12 บัญญัติว่าในกรณีที่จำนวนเงินหรือปริมาณในเอกสารแสดงไว้ทั้งตัวอักษรและตัวเลขถ้าตัวอักษรและกับตัวเลขไม่ตรงกันและมิอาจหยั่งทราบเจตนาอันแท้จริงได้ให้ถือเอาจำนวนเงินหรือปริมาณที่ตัวอักษรเป็นประมาณนะฮะให้ถือว่าตัวอักษรเป็นหลัก อีกอันหนึ่งนะครับถ้าจำนวนเงินหรือปริมาณในเอกสารแสดงไว้เป็นตัวอักษรหลายแห่งหรือเป็นตัวเลขหลายแห่งแต่ที่แสดงไว้หลายแห่งนั้นไม่ตรงกันและมิอาจหยั่งทราบเจตนาอันแท้จริงได้ให้ถือเอาจำนวนเงินและปริมาณน้อยที่สุดเป็นปริมาณเป็นประมาณนะครับเพราะต้องเอาถือปริมาณที่น้อยที่สุดนะครับอันสุดท้ายมาตรา 14 ในกรณีที่เอกสารทำขึ้นไว้หลายภาษาไม่ว่าจะเป็นฉบับเดียวกันหรือหลายฉบับก็ตามโดยมีภาษาไทยด้วยถ้าข้อความในหลายภาษานั้นแตกต่างกันและมิอาจหยั่งทราบเจตนาของคู่กรณีได้ว่าจะใช้ภาษาใดบังคับให้ถือตามภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้น การตีความแสดงเจตนานะครับกฎหมายนะครับให้เพ่งเล็งถึงเจตนาอันแท้จริงยิ่งกว่าถ้อยคำสำนวนหรือตัวอักษรซึ่งกรณีนี้หมายถึงเฉพาะกรณีนิติกรรมนั้นมีข้อความไม่ชัดแจ้งขัดแย้งกันหรือตีความได้หลายนัยยะนะถ้านิติกรรมนั้นมีข้อความชัดเจนอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องตีความตามเจตนาอีกก็ถือตามนิติกรรมนั้นเลยนะครับผมขออนุญาตสรุปนะฮะเรา จบในเรื่องเกี่ยวกับต้องเป็นการกระทำลงโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายนั้น นะครับแบ่งออกได้เป็น2กรณีนะครับกรณีแรก นะครับก็คือ กรณีที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติว่าด้วยความสามารถของบุคคลนะครับทำให้นิติกรรมนั้นตกเป็นโมฆียะนะที่ผมพยายามเน้นตรงนี้ก็คือตกเป็นโมฆียะนะท่านนะ การกระทำที่จะทำให้นิติกรรมตกเป็นโมฆียะนั้นจะต้องไม่เป็นไปตามบทบัญญัติว่าด้วยความสามารถของบุคคลมีใครบ้างผู้เยาว์คนไร้ความสามารถคนวิกลจริตที่ศาลยังไม่ได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถและคนเสมือนไร้ความสามารถ อีกประเภทหนึ่งก็คือ เป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายคือไม่ตกเป็นโมฆะเพราะอะไรไม่ตกเป็นโมฆะเพราะมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายอย่าลืม150ต้องอ่านประกอบ151กฎหมายต้องเป็นกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนด้วยนะครับจะต้องไม่มีวัตถุประสงค์เป็นการพ้นวิสัยและจะต้องไม่มีวัตถุประสงค์ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน นะครับแล้วก็ประการสุดท้ายจะต้องทำให้ถูกต้องตามแบบถ้ากฎหมายบังคับแบบไว้นะครับกฎหมายบังคับเรื่องแบบไว้นะครับ4ประการนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับหรือจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ทำเป็นหนังสือต่อพนักงานเจ้าหน้าที่หรือทำเป็นหนังสือแต่อย่าลืมว่ากรณีมีหลักฐานเป็นหนังสือนั้นไม่ใช่แบบของนิติกรรมเพราะฉะนั้นไม่เป็นโมฆะตามมาตรา152เพียงแต่จะฟ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้เท่านั้นนะครับต้องแยกให้ออกระหว่างแบบของนิติกรรมกับหลักฐานเป็นหนังสือนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบของนิติกรรมแล้วไม่ทำตามตกเป็นโมฆะแต่ถ้าเป็นเพียงหลักฐานเป็นหนังสือกรณีนี้ไม่เป็นโมฆะนะครับทีนี้ เราก็พูดกันถึงเรื่องการแสดงเจตนานะครับการแสดงเจตนาต่อบุคคลผู้อยู่เฉพาะหน้านะครับและการแสดงเจตนาต่อบุคคลผู้ซึ่งไม่ได้อยู่เฉพาะหน้า แล้วมันต่างกันตรงไหนอยู่เฉพาะหน้าคือสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทันทีไม่จำเป็นต้องยืนประจันหน้ากันอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัดถ้าสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทันทีไม่ว่าจะโดยทางโทรศัพท์หรือไม่ว่าจะโดยเทคโนโลยีหรือโดยอื่นใดกรณีนี้ถือว่าเป็นการแสดงเจตนาต่อผู้อยู่เฉพาะหน้าทำไมเราต้องแยกเป็นการแสดงเจตนาต่อบุคคลผู้อยู่เฉพาะหน้ากับไม่ใช่บุคคลผู้อยู่เฉพาะหน้าเพราะผลของการทำนิติกรรมนั้นแตกต่างกัน นะครับผลของการทำนิติกรรมต่อผู้อยู่เฉพาะหน้านะครับจะมีผลเมื่อผู้รับการแสดงเจตนานั้นได้ทราบถึงการแสดงเจตนานั้นแต่ถ้าเป็นการแสดงเจตนาต่อบุคคลที่ไม่ได้อยู่เฉพาะหน้าจะมีผลเมื่อไปถึงนะครับมีผลเมื่อไปถึงไม่ว่าผู้รับการแสดงเจตนาจะทราบถึงการแสดงเจตนานั้นหรือไม่ก็ตามนะครับทีนี้การแสดงต่อบุคคลที่ไม่ได้อยู่เฉพาะหน้านะครับก็ยังมีข้อยกเว้นอีกนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ มาตรา นะครับในเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่นะครับได้แสดงเจตนาออกไปแล้วแต่ยังไม่ถึงผู้รับการแสดงเจตนาและปรากฏว่าผู้แสดงเจตนาตายหรือถูกศาลให้ศาลผู้ไร้ความสามารถหรือเสนอความสามารถเสียก่อนนะครับกรณีนี้เราถือว่าการแสดงเจตนานั้นก็ไม่เสียไปนะครับแต่มีข้อยกเว้นอยู่ในมาตรา360เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำเสนอคำสนองนะครับในเรื่องสัญญารวมถึงเรื่องคำมั่นด้วยนะครับถ้าผู้เสนอส่งคำเสนอไปแล้วและคำเสนอยังไม่ถึงผู้รับนะครับยังไม่ถึงผู้สนองผู้เสนอถึงแก่ความตายหรือตกเป็นคนไร้ความสามารถก่อนปกติก็ไม่ถือว่าคำเสนอนั้นเสียไปเว้นแต่2ประการเองประการแรกก็คือผู้เสนอได้แสดงเจตนาไว้ว่าถ้าตนถึงแก่ความตายหรือตกเป็นคนไร้ความสามารถให้คำเสนอนั้นเสียไปหรือก่อนผู้รับจะสนองรับผู้นั้นถึงแก่ความรู้ว่าผู้เสนอถึงแก่ความตายหรือตกเป็นคนไร้ความสามารถแล้วกรณีอย่างนี้ถือว่าเสียไปนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการตีความแสดงเจตนาหรือเรื่องอะไรนั้นนะท่านอ่านตัวบทดูท่านก็เข้าใจไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตั้งอกตั้ง
กรณีนี้ก็ต้องว่าด้วยเรื่องหลักลูกหนี้ร่วมเจ้าหนี้ร่วมหลักตัวกลางตัวแทนเหล่านี้เป็นต้น อาจารย์ยกตัวอย่าง